มีครั้งหนึ่งอันนี้คือแบบเรื่องเมาส์คือไปเข้าค่ายกันที่ห้วยตีนตก
เออ เออ
ยายนี่เขาก็นอนคุมโปงอยู่
ไม่สบาย
ก็นอนคุมโปงจำได้ว่าเรื่องเนี้ย
จำได้กูไม่สบาย
แล้วเสร็จแล้วไอ้พวกที่อยู่ในห้องอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ายายเฟิร์นเขานอนอยู่ใต้ผ้าห่มแต่ว่าเขาคุมโปงแล้วก็ตอนนั้นยังตัวเล็กๆแบบมันก็
เออ
ไม่มีใครเห็น
แบนไปแทบจะไม่เห็น
เออเออ
สบาย
ก็มีเพื่อนล็อตใหม่เข้ามาในห้องใช่มาถึงก็กระโดดเลย
จุ้งจังจังจุ้งจังจังจุ้งจังกันเดี๋ยว7-8
ปังอุ๊บ
คนนี่เนี่ยแกนำ
ไม่ใช่ไม่
มีการระบำเหรอระบำคนป่า
จุ้งจังอาจังจุ้งจังอาจังจุ้งจังไอ้ยายแมทเนี่ยคือหัวหน้า
ต้องจบจังจุ๊ จุ๊ คือแกนนำ
เหรอ
ไม่ใช่
ลำเลยอะไร
อันนั้นน่ะคือภาพของเฟิร์นในผ้าห่มแต่จริงๆอ่ะไอ้พวกที่อยู่ในห้องอ่ะคือนั่งกันเฉยๆเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเฟิร์น
เออเออเออ ตอนนี้เฟิร์น
อีเฟิร์นนอน
อ่ะอยู่
อยู่ตรง
นอนอยู่
ในนี้แต่เพื่อนพอเพื่อนล็อตใหม่เข้ามาก็กระโดดกันปึ้งปังปึ้งปังแล้วก็ได้ยินเสียงอักทีนึงแล้วรู้ว่า
นี้
แม่งเหยียบ
ไอ้นี่เพราะว่ารู้จักนี่เขาเปิดขึ้นมาเลยและไอ้นั่นพอเขาเห็นว่ายายเฟิร์นแต่เฟิร์นก็เปิดช้าๆเลยเห็นเป็นเฟิร์นปุ๊บมันวิ่งออกจากห้องไป
กู เหลือแมทคนเดียว
ไอ้เหลือแมทคนเดียวไอ้นี่หันมาแบบวีนแมทใหญ่เลยบอกว่าแมทไปทำมันทำไม
เพราะว่าเป็นแพ้รับบาป
เป็นแพ้รับบาป
นึกว่าอีแมทเหยียบ
ชีวิตฉันเป็นแพ้รับบาปมาโดยตลอด
ได้เคยเคลียร์ปมนี้กันบ้างหรือยัง
เอาอีด้วยเนี่ยเมื่อกี้กูกล่าวขอโทษมึงเลย
เอาจริงๆวันเนี้ย
อันนี้คือการเคลียร์ใจครั้งแรก
ครั้งแรก
ไอ้บอกไปสิว่าตลอดไม่ฝังใจอ่ะ
เธอวีนเขายังไงอะเธอไปเธอวีน
ฝังใจ
โอ้โห
แมทพี่นี
ขึ้นมาไม่แต่เฟิร์นอ่ะเฟิร์นเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วคือแต่เราอ่ะเข้าใจเขาว่าแบบ
ถ้าเป็นมันหนักมัน
เขาป่วยด้วยจ้ะ
ถ้าเป็นมันหนักกว่าอีก
ป่วยด้วยแล้วก็แบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เจ็บอะเข้าใจอะ
เออเออเออ
เหยียบอะ
ว่าเจ็บอะ
แล้วนี่คิดในใจนะว่าตีนที่เหยียบกูตีนแมทพีรณีล่ะ
แหม
แล้วคนที่เหยียบคือใครรู้ยังไอ้นิโก้
พี่ตุ๊ดอีกคนนึง
กระโดดแบบอุ๊กดังอุ๊ก
ก็เลยกระตูกระหัว
เป็นกันเลย
ก็เลย
แต่ว่าเป็นกันเลยเพื่อนในแก๊งนี่แหละ
โปกหัวโปก
เสียงยังไงนะเสียง
เพราะฉะนั้นคนที่อาจังจุ้งจังและจำเรื่องนี้มาจนถึงอายุนี้
ทำไมแมทพี่นี
10 กว่าปีเชื่อป่ะ10 กว่าปี
ไม่แคร์กูเลยว่ากูนอนหลับอยู่แมทพี่นีนางเอกอะ
ความจริงคือแบบดูดิเราน่าสงสารป่ะ
แต่เรื่องจริงแมทได้บอกแล้วว่าไม่ใช่แมทนะแต่เป็น
วันนี้ได้เคลียร์ใจแล้วคือนิโก้
อีดิโก้แต่ในใจคิดเลยว่าไอ้แม็กจุ๋งจัง
อาจัง จุ้งจังอาจังจุ้งจัง
แนะนำเลย ในหัวคิดว่าไอ้แม็กเนี่ยแนะนำคิดในใจเลยไอ้แม็กแน่มึงจุ๋งจ่างจุ๋งจ่าง
ไอ้แมทเนี่ย โทษนะคือตอนนี้ไม่เห็นภาพจุ้งจังช่วยจุ้งจังให้ดูได้ไหมว่าภาพในหัวใบเฟิร์นมันเป็นยังไงอันไหนจุ้งจังให้ดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยว
ไม่เอาจริง
ใช่ไหม
ไม่มี
5 6 7ไปอาจังจุ้งจังอาจังจุ้งจังอาจังจุ้งปังอาจังจุ้งจังอาจัง
จุ๋งจ่าง จุ๋งจ่างจุ๋งจ่างจุ๋งจ่าง นี่จ้ะนี่จ้ะ
คือตอนนั้นกิจกรรมคืออาจจะเป็นว่าดูดวงสองใบดูดวงสองใบจ่าย
อ่า
ดูดวงสอง
ตังค์
อ่า
ใบ
ดูดวง
ดูดวงสองใบ
แล้วใครเป็นคนเปิดไพ่ใครเป็นแม่หมอ
ก็ฉันเนี่ยแหละ
ใบแดงใบดำ
อ๋อ
คือหากินกับ
เห็นไหม
ไม่ฉัน
กอง
ดูดวงฉันดูดวง
ดูดวงแต่เป็นดูดวง
โอ้
ดูดวงสองใบ
สองใบใบแดงใบดำแล้วก็มี
แดง มีจ่ายเงินด้วยค่ะดูดวง
ดอกจิก ดอกจิกเขาหลังตัดเป็นตาตาใจเงินเป็นตาตา รอบๆ
นั่นแหละเราก็ไม่ได้จุงจังอะไรเยอะ
เออ กระโดดทับเสียงดังยังไงนะ
อก แล้วนอน กูนอนกูโป่งอะไม่สบายอะ แอวอย่างนี้เลยอะ
เลยอยู่แล้ว
ไอ้เราก็นึกว่าใครมาแอวอย่างเงี้ย
จริง
แต่ขอโทษเพื่อนที่เข้าใจเพื่อนผิด
10 ปี
แต่ก็รู้แล้วแหละแต่รู้แล้วรู้พอรู้เรื่องนี้อยู่ว่าไอ้แมทมันไม่ใช่แมทนะ อันนี้คือใบเฟิร์นแมทปีนี้เคยแบบว่าคอมเมนต์กัน
คอมเมนต์กัน
เคลียร์ละ
เคลียร์แล้ว
จากเรื่องจุ้งจ่างจุ้งจ่างจุ้งจ่าง
มันขี้งอนเฟิร์น
ขี้งอนขี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดขี้งอน งี่เง่าอะไรเด็กอะ
น่ารัก
แต่อันนั้นคือตอนเรียน ซึ่งตอนนั้นแมทก็เข้าวงการแล้ว
เขาแล้ว
เข้าแล้ว
เล่นแล้วเป็นนางเอกแล้ว
ชมพู่อารยา
และคุณซันนี่ซีประกิตสุวรรณเมธานนท์ค่ะ
ของคุณเนี่ยล่าสุดที่คุณไปญี่ปุ่นกับ
แก๊ง
กลุ่มเนี้ย
มีโอปอลมีปุกกี้
ไปทำอะไรนะฮะ
ถ่ายรายการ
กี้สด
สดอกโซย
เหรอ
เชิญเขาไปลำบากลำบาก
ทำไมอ่ะมัน
เขาดูแลยาก
ผู้ชายคนนี้ยากยังไง
เหมือนเลี้ยงลูกอะคุณลูกที่แบบ เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตื่นไม่
พยายามทำความรู้จักอยู่ไง
อะไรแบบนี้
กินยากๆนี่
เฮ้ยตอนนั้นเห็นพูดอย่างนี้นะใส่ร้ายหรือเปล่า
กินยากเหรอเรา
ไม่ยากสบาย
กินไม่ยากแต่จะแบบว่านี่ไม่กินอ่ะเดี๋ยวไม่กินตอนเช้าไม่กินยังไม่ตื่นเลย
แล้วแต่เวลาเราไปกินเราไปลอยกินในรายการไงรายการเขารายการกิน
อ๋อ
เดี๋ยวเราอิ่มไปก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วแม่คนนี้ตอนไปกินเขาเป็นไง
ไปกินซูชิกันร้านนึง เป็นซูชิไปถ่ายรายการนี่แหละแล้วเขาบอกว่าเขาไปซื้อกางเกงตัวใหม่มาแล้วเป็นเกงแบบใส่แบบยางยืดอะไรก็ได้แต่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเขาก็เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำเข้าไปเนี่ยปรากฏมันมีไอ้ชักโครกมันปิดอยู่ เขาเปิดเข้ามาดูคือรอยเต็ม คืออุจจาระล้วนอุจจาระล้วนเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเปลี่ยนห้องดีกว่าก็เลยปิดเปิดประตูออกไปคนญี่ปุ่นลอยอยู่หน้าห้อง
ธรรมเนียมการต่อแถวเหรอ
อันนี้ก็บอกว่าnot my shit นะno not my shit not my
I'm not
this is not my คนญี่ปุ่นบอกว่าไดโจบุไดโจบุไม่เป็นไรแล้วเดินเข้าไปกดให้โอเคนะ คือใจเขาต้องคิดว่าขี้มัน
ใช่เป็นเธอเป็นคนต่างชาติที่ไม่กดขี้
แล้วเธออ่านกดไม่เป็น คือถ้าเธอเห็นหน้าเขาอะ ญี่ปุ่นคือหน้าอย่างเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะ
ก็คือ
มาสอนวิธี
คือเขาไม่คิดแน่ๆว่าเข้ามาแล้วเจอขี้ไม่ได้โกรธคือคิดว่าของมันแล้วกดไม่เป็น นั่นแหละ
จากนั้นมาคือแบบทำไงดีอะมึง ไม่ไปห้องน้ำแล้วนะ
เสียชื่อประเทศชาติ
แต่ญี่ปุ่นเขาน่ารักมากก็คือเขาแบบไม่ว่าเลยว่าขี้ไม่กดไม่เป็นไร เดี๋ยวกดแบบนี้นะ
ขอคดีเยอะไปร้านข้าวอีกร้านหนึ่งไทยรายการนี่แหละ
แล้วฉันทำไมนี่คือแขกรับเชิญปะ
แล้วก็เล่นมุกอันนี้กันว่าเวลาบุกกี้สั่งอะไรมาอย่างเงี้ยเราจะกินแล้วทำเป็นไม่อร่อยไงสมมติ อร่อยหรือเปล่า
เพราะในรายการอ่ะต้องทำหน้าอร่อย
ใช่แต่เรากินแล้วแบบ อย่างนี้ไงอันนี้จะล้างแค้น
อันนี้ทำก่อนนี่ทำก่อน
นี่จะล้างแค้นไปข้าวผัดมาเขาเพิ่งมาวางเลย กินเข้าไปทำหน้า หันไปเจ้าของร้านมองหน้าอยู่ แล้วทำแล้วอยู่เงี้ย อร่อย
คือพลิกลิ้นน่ะ
แล้วมันเป็นรายการด้วยไงเหมือนเขากำลังแบบย่างไข่ม้วน
ตะเกียบตกอ่ะ เรื่องของร้อนอ่ะ
พี่ก็แบบ
เปลี่ยนเร็วมากต้องเห็นเปลี่ยนเร็วมาก
จากที่คิ้วเป็นอย่างเงี้ย
สงสารเจ้าของร้านเลย